สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Diary นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ ส่วน อี พี ก่อนๆก็สามารถไปดูได้ใน playlist นะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยว อี พี นี้ผมก็จะมานี่ครับ ให้ดูนะของสะสม ซึ่งเมื่อก่อน อ่ากะไอไม่ใช่การ์ดเลย ซึ่งเมื่อก่อนอันนี้อ่ะมันแถมมาจากไอติมนะครับ แต่ผมจำไม่ได้จริงๆว่ามันเป็นไอติมอะไรนะ เท่าที่จำได้มันน่าจะเป็นไอติมวอลนี่แหละ ซึ่งมันเป็นไอติมไม่รู้รสชาติอะไรเหมือนกันนะครับ แต่เป็นไม้ไอติมเป็นพลาสติกสีแดงนะ ใครที่แบบอ่ามีของสะสมแบบนี้เนี่ยแบบอันเนี้ย ซึ่งมันเป็นไม้ไอติมสีแดงที่ผมบอกเนี่ย มันมีหลายแบบนะ ซึ่งผมสะสมมาได้แค่อันเนี้ยอันเดียว ซึ่งมันมีหลายแบบนะครับ จำไม่ได้ว่ามีกี่แบบประมาณ สี่ห้า แบบนะ อ่า ใครมีก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ อันนี้น่าจะแบบเป็นรุ่นเดอะไปหน่อยนะ แบบรุ่นที่มากกว่าเนี้ย เพราะอันนี้มันก็นะนานอยู่อันนี้ ซึ่งของอันเนี้ยมันไม่มีเขียนบอกนะว่ามันรุ่นอะไรหรืออะไรชื่ออะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าลองไปหาในพวก Google แล้วนะ ใช้รูปภาพถ่ายตัวเนี้ยก็ไปหามัน มันไม่มีนะครับ ซึ่งมันของแถมอะหายากอยู่นะ ใครมีก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ อ่า คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่านะ เอามาให้ดูกันแล้วกัน มันอาจจะเป็นของแรชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับตอนนี้ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กดซับด้วยเด้อ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย